ถามหาข้าวล้มครับจัดให้ ครับ ถามหาข้าวล้มหนาๆครับจัดให้ข้าวล้มหนาๆ แบบนี้หนาพอไหมครับ หนาพอไหม บางคนถามครับว่าทำรถไฟทำไมไม่เห็นมีคลิปมีวิดีโอ ผมน่าจะเพิ่งได้ถ่ายปีนะครับเพราะว่าผมไม่มีรถเกี่ยวแล้ว อยากได้ดูครับสวน รวงหน่อย เปิดหน้าแรกสวนรวงเลยครับ หนาครับหนาจริงครับหนาจริง นี่ทำมาได้2 ปีแล้วครับ เจ้าของบอกถ้าเปลี่ยนลูกปืนขาชักก็เงียบแล้วครับผม แกไม่ได้เปลี่ยนนะ หน้าครับส่วนหน้า รอยแรกเลยครับ ไม่มีถอยหลังครับผม ไม่มีถอยหลังครับ ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆ ระบบขาชักแบบรถใหญ่ครับ ระบบโซ่เบอร์60ครับโซ่คอโซ่ข้างคอ60เกี่ยวดัน ขยายโซ่คอครับขยายโซ่คอแบบรถใหญ่ ตัวครับ ขาตู้ทำใหม่ครับ คนขับก็ใจเย็นครับ สวนรวงไม่มีถอยหลังครับสวนรวง ครับ จะโชว์ไม่ต้องโชว์ตอนเกี่ยวตามครับมันง่ายครับเกี่ยวตามอะ โชว์สวนรวงหน้าแรกนะครับเต็มหน้า หนาไหมครับข้าวหนาไหม ไปจัดไป อันนี้ทำเมื่อ2 ปีที่แล้วครับ จบที่100,000 บาทครับผม ไล่ระบบปากใหม่ ตู้ครับระบบตู้ทำใหม่หมดครับตู้ ฝาบน ราวลูกตีชี้รอบ ตะแกรง ไล่รอบใหม่ครับ ไล่รอบปากคอใหม่หมดครับ ปีนี้จะมีคำตอบให้พี่น้องคูโบต้าที่ติดตามผมนะครับผม ว่าทำแล้วไม่เคยมีคลิป ไม่ เจ้าของคนขับก็ไม่ได้เล่นเฟซเล่นอะไรครับผม ใจเย็นด้วยครับ โอ้ รถเกี่ยวติดด่างเขียวครับ ด่างเขียว ด่างฟ้า ด่างฟ้า แต่คนแก่เขานำเรียกด่างเขียว อ้าว ดูตอนตามครับ เอาดูระบบตามกินเต็มๆ ปากครับ อ้าว ดูครับ ข้าวหนาๆ ครับ ยัดเข้าไป มีแต่อะไรยัดเข้าไป ปากตู้ไหว จัดไปครับ จัดไป ดูครับ ดูเขากินครับ เต็มปากตู้ไม่มีเสียงอืดเสียงโหลดครับ เนี่ยสเต็ปผมไม่มีสายพานร่องคู่ครับที่ทำครับ นี่แหละสายพานร่องเดียวก็ไหวครับ